สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาฝ่ายรี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงกมลวิจักขณาวุฒิ พวกเราทั้งสองคนขอรับหน้าที่ดำเนินรายการ แนะนำโรงเรียนของพวกเราให้ท่านผู้ชมได้รู้จักดังต่อไปนี้ค่ะ
โรงเรียนเซนต์ยอแซฟศรีสงคราม ดำเนินการจัดการเรียนการสอนประเภทสามัญศึกษา เปิดการสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ฐานที่ตั้งของโรงเรียนเลขที่ 196 หมู่ 6 ถนนศรีสงครามนาหว้า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม บนพื้นที่ 43 ไร่ 1 งาน 57 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2544
ภายในบริเวณโรงเรียนเซนต์ยอแซฟศรีสงคราม ประกอบด้วยอาคารเรียน 3 อาคาร ได้แก่ อาคารมีคาเอล อาคารยอแซฟ และอาคารมาริอา อาคารประกอบการสองหลัง ได้แก่ อาคารเซนต์แอน หอพักนักเรียนประจำ เซนต์หลุยส์โฮมค่ะ
โรงเรียนเซนต์ยอแซฟศรีสงคราม สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดนครพนม บริหารงานโดยฝ่ายการศึกษาและอบรม อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง โดยพระอัครสังฆราชอันตน วีระเดช ใจเสรี ผู้รับใบอนุญาต บาทหลวงอติชาติ ธรรมวงศ์ ผู้จัดการและผู้แทนผู้รับใบอนุญาต ซิสเตอร์เทียมจันทร์ นิลเกษ ผู้อำนวยการ ซิสเตอร์มิ่งขวัญ ทาสีภู ผู้ช่วยผู้อำนวยการ
โรงเรียนมีวิสัยทัศน์ มุ่งยึดหลักคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างความรู้ มุ่งส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน และบุคลากรของโรงเรียน ให้เป็นบุคคลคุณภาพ มีความสามารถครบทุกด้าน โดยใช้หลักธรรมเป็นเครื่องมือในการพัฒนาองค์ความรู้ทั้งมวล ปรัชญาการศึกษา คุณธรรมนำความรู้ คติพจน์ ความรู้ดี มีคุณธรรม นำความสุข เอกลักษณ์ วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี สร้างคนดีสู่สังคม อัตลักษณ์ รักสามัคคี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม โรงเรียนเซนต์ยอแซฟศรีสงคราม บริหารการศึกษาเพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ปรัชญา เอกลักษณ์ และเน้นคุณลักษณะของผู้เรียนตามอัตลักษณ์ดังนี้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนเซนต์ยอแซฟศรีสงคราม บริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลก ศตวรรษที่ 21
โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการภายใต้ความร่วมมือของฝ่ายบริหาร 6 ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายธุรการการเงิน 2. ฝ่ายวิชาการ 3. ฝ่ายกิจการนักเรียน 4. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป 5. ฝ่ายประเมินคุณภาพการศึกษาและบุคลากร และ 6. ฝ่ายปฐมวัย
การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย เน้นการจัดการประสบการณ์ การเรียนรู้ และพัฒนาการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ และการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และจิตใจ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตในทุกมิติ เป็นคนดี มีสติปัญญา มีระเบียบวินัย ตระหนักรู้ สำนึกรักและภูมิใจในความเป็นไทย และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม
นอกจากการจัดประสบการณ์เรียนรู้ตามหลักสูตรระดับปฐมวัยแล้ว โรงเรียนยังส่งเสริมจัดประสบการณ์ โดยปลูกฝังให้นักเรียนเป็นผู้มีมารยาทงาม อันเป็น Best Practice ของนักเรียนในระดับปฐมวัยอีกด้วย
ในการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดการเรียนการสอนหลักสูตรสามัญ ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังดำเนินการเรียนการสอนห้องเรียนโปรแกรมพิเศษ Intensive English Program ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น ภายใต้สภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อผู้เรียน นอกจากนี้นักเรียนทุกคนทุกโปรแกรมการเรียนจะได้เรียนรู้ภาษาจีน และมีประสบการณ์กับครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญจากสถาบันชั้นนำจากประเทศจีนทุกคน
จากการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เป็นที่ประจักษ์และยอมรับของผู้ปกครอง ซึ่งเห็นได้จากผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต การสอบประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เพื่อประกันคุณภาพผู้เรียน National Test หรือ NT และการประเมินความสามารถด้านการอ่าน Reading Test ที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนน
นอกจากนี้โรงเรียนยังได้จัดการเรียนการสอนเสริมทักษะด้านดนตรีและกีฬาให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมี Soft Skill ที่สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตของตนได้ อาทิเช่น การเรียนดนตรีสากล ดนตรีพื้นบ้าน ทักษะด้านกีฬา ชุมนุมกีฬาต่างๆ พัฒนาแนวคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน
ด้านการบริหารจัดการศึกษา ได้พัฒนาครูให้มีคุณภาพ มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจิตตารมณ์โรงเรียนคาทอลิก บนพื้นฐานคุณธรรมของท่านนักบุญยอแซฟ องค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน
โรงเรียนของเราได้พัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ให้มีมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ ที่สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เอื้ออำนวยแก่ทุกคน เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้เป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้การบริหารจัดการอย่างมีระบบ และการบริหารจัดการแบบพันธมิตรกับสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา องค์กร หน่วยงานทางสังคม และชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนเซนต์ยอแซฟศรีสงคราม ได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครอง และชุมชนของเราเสมอมา ทั้งนี้คือความภาคภูมิใจของเราทุกคนที่มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการสร้างอนาคตให้กับผู้เรียน พร้อมพัฒนาโรงเรียนของเราด้วยความรัก ความเสียสละ และอุทิศตนตามจิตตารมณ์แห่งพระวรสาร โรงเรียนเซนต์ยอแซฟศรีสงคราม จึงเป็นสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพ โดดเด่นสง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน โรงเรียนแห่งนี้มีความมุ่งมั่น รับใช้สังคมและประเทศชาติ เพื่อสร้างนักเรียนที่มีคุณธรรม และมีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป ทั้งหมดนี้คือภาพรวมในการบริหารจัดการของโรงเรียนเซนต์ยอแซฟศรีสงคราม ที่ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่มาตรฐานการศึกษา เพื่อสร้างเด็กและเยาวชน ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีความรู้ ความสามารถ ให้เป็นอนาคตของชุมชน และประเทศชาติสืบไป ขอขอบคุณค่ะ